รถชนกันนะครับตรงที่สี่แยก นะครับผมสี่แยก ไทยยืนยงนะครับผมนะรถกระบะสีขาวคันนี้นะครับชนกับ รถบรรทุกขนดินนะครับผม นี่ครับ รถบรรทุกขนดินระยะยาวครับไม่ได้ไปใกล้นะครับผม นี่ครับผม เราไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ นะครับผม นะครับ รถบรรทุกขนดิน นะครับผม โอ้เละเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ นี่นะครับผม นะรถบรรทุกขนดิน ดูนี่ครับผมสภาพ นะครับ นี่ครับผมโอ้โหสภาพนะครับ เนี่ยการชน นี่ครับผม ทีมงานข่าวลายบ้านผือทีวีนิวนะครับ นี่ก็คือ รถนะครับผม รถขนดินนะครับ นี่ครับผม มอไซค์ นี่ครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มาโบกนะครับอำนวยความสะดวกกลัวจะเกิด เหตุซ้ำซ้อนนะครับ นี่นะครับ นะฮะ โอ้โห ก็แถวโซน หน้านะครับแตกละเอียดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ครับหลบหนีนั่นเองนะครับผม นี่ครับ เหตุว40นะครับที่สี่แยก ไทยยืนยงนะครับผม ขณะรายงานก็เจ้าหน้าที่ก็มาอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับผม ส่วนโตโยต้านะครับได้รับความเสียหายนะครับ ตามที่เห็นดังภาพนะครับผม นะครับก็คือเจ้าหน้าที่มาแล้วเรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับผม ครับ แล้วก็พนักงานสอบสวนมาที่เรียบร้อยนะครับ พนักงานสอบสวนมาที่เกิดเหตุนะครับผม นะ นะครับ ชัดเลยนะครับผม นะครับดูชัดๆเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับผม นี่ก็คือเจ้าหน้าที่นะครับผมพนักงานสอบสวนนะครับได้มา ก็ สอบถามนะครับ ความเป็นมานะครับผม ตรงนี้โอเคนะครับ การจราจรติดขัดเล็กน้อยนะครับผม นะครับ ครับผม นะครับ คู่กรณี คือรถบรรทุกนะครับผมขนดินนั่นเองคู่กรณีนะครับผม นะ นี่นะครับ การชนนะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็พนักงานสอบสวนนะครับผม กำลังสอบสวนหาสาเหตุนะครับว่าการเฉี่ยวชนหรือว่าการขับรถมานะใครผิดใครถูกนะครับตอนนี้ก็พนักงานสอบสวนกำลังสอบสวนอยู่นะครับผมเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็สอบถามผู้ขับขี่นะครับ รถโตโยต้า คันนี้นะครับผม นะฮะ
กลับรถดีกว่า
นี่ครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ มีพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำนะครับได้ลงบันทึกประจำวันไว้ ที่เกิดเหตุนะครับผมเพื่อจะได้แนะนำ เพื่อได้แนะนำนะครับ ผู้ขับรถโตโยต้ากับขับรถ ขนดินนะครับผม ให้ปากคำที่สภ.บ้านผือ เป็นต่อไปนะครับผม จากเหตุการณ์กรณีรถ กระบะนะครับผมชนกับรถ ขนดินนะครับในครั้งนี้นะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็จราจรติดขัดเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้นะครับผม จากเหตุการณ์ว40นะครับผม นะฮะ โอ้โดนล้อนะครับผม โอ้นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นะครับผม ในการสอบสวนนี่ก็คือคนขับรถขนดินนะครับ ผม ก็พนักงานสอบสวนแล้วก็บันทึกภาพเรียบร้อยแล้วก็บันทึกลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐาน นะครับผม หาตามระเบียบนะครับ คงจะโดนขอบนี้นะครับผม ที่เขาชี้ก็คือขอบนี้นะครับขอบนี้นะครับที่โดนนะครับผม นะฮะ สงสัยจะโดนเฉียว นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ นี่เองครับ ก็มาเฉียวจากจุดนี้นะครับ นี่ครับผม นะครับ ครับผม กระบะ จอดอยู่ใช่ไหมหรือยังไง กระบะจอดอยู่เฉยๆหรือยังไง
กระบะมันจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด จะเลี้ยวซ้ายแล้วมันจะตีออกไปไกลแล้วคัน เขียวพอดี
มาทางตรง กระบะมาทางไหนทางนู้นเหรอ โอ้ทางนี้จะเลี้ยวมานี่
เลี้ยวซ้ายไง
โอ้เลี้ยวซ้ายแล้วรถคันนี้มา ตรงโอ้ โอ้ กระบะจะเลี้ยวซ้ายนะครับ มาจากถนนเส้นกลางเนาะ ครับผม โอ้มาจากถนนเส้นกลาง อ๋อถนนเส้นกลางจะเลี้ยวซ้ายแต่ทางนี้มาตรงจาก วิทยาลัยการอาชีพบ้านผือเนาะ ออกมาตรงครับผมโอ้ครับ อ่ะว่ากันไปนะครับผม นะสาเหตุก็คือว่ารถโตโยต้าคันนี้นะครับเลี้ยวซ้ายมาจากถนนเส้นกลางนะครับผมเพื่อจะมุ่งหน้าไป หนองน้ำนาคูนั่นเองนะครับที่จะเลี้ยวซ้ายมานะครับผม นะครับส่วนรถ คันนี้นะครับผม รถบรรทุกนี้มาทางตรงนะครับผมมาทางตรงจาก เส้นทางวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือนะครับที่จะไปหนองน้ำนาคูเช่นกันนะครับผม นะฮะ กรณีดังกล่าวนี้ก็พนักงานสอบสวนกำลังสอบสวนอยู่นะครับผมเบื้องต้นนะครับได้บันทึก นะครับลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับผม ไปก่อนนะครับ นะครับผม รถโตโยต้าคันนี้ เลี้ยวซ้ายนะครับผมจากถนนเส้นกลางนะครับเพื่อจะถนนไปถนนหนองน้ำหน้าคูนั่นเองนะครับผม นะฮะ ส่วนรถคันนี้นะครับมาทางตรงนะครับมาทางตรงมาจากทางวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือนะครับผม นะฮะ กรณีดังกล่าวนี้ก็พนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำอยู่นะครับผมก็เบื้องต้นนะครับผมนะเบื้องต้นนะครับ จากกรณีเหตุว40เฉี่ยวชนกันในครั้งนี้นะครับผม นะ นี่จุดนี้นะครับผมนี่มาทางตรงนะครับ มาทางวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือนะครับผมนี่รถคันนี้นะครับรถขนดินนะครับผม บรรทุกดินนั่นแหละครับผม ส่วนรถโตโยต้าคันนี้นะครับรถโตโยต้าคันนี้ก็มา ถนนเส้นกลางนะครับผม ห้างทองบ้านผือนั่นเองเพื่อจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปหนองน้ำนาคู นั่นเองนะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็จะลงรายละเอียดอยู่นะครับผม ลงรายละเอียดแล้วก็สอบปากคำเรียบร้อยคงจะเชิญไปที่สภ.บ้านผือเพื่อให้ สอบปากคำอีกนะครับผม นะกรณีดังกล่าวที่เหตุว40ว่าใครผิดใครถูกนะครับผมนะฮะ ในครั้งนี้นะครับ ครับผม ยอดเลยครับผม รถติดนะครับ รถติดนะครับผมก็รถติดหนาแน่นนะครับการจราจรติดขัดนะครับ เหตุว40รถบรรทุกเฉี่ยวชนกับรถ กระบะ นะครับผม รถกระบะเสียหายยับนะครับ เองนะครับ ครับผม ก็การจราจรก็ติดขัดเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ กรณีดังกล่าวนี้นะครับผมที่สี่แยกไทยยืนยงนะครับ นี่นะครับ สี่แยกไทยยืนยงนะครับ รถกระบะนะครับรถกระบะโตโยต้านี้มาเส้นทางนี้นะครับนี่เส้นทางนี้นะครับผมเพื่อจะเลี้ยว นะครับ เลี้ยวมานะครับถนน นี่ที่จะไปหนองน้ำหน้าคูนะครับผม ส่วนรถบรรทุกนี่ก็มาเส้นทางนี้นะครับถนน บริบาลภูมิเขตนะครับ จากวัดศรีสะอาดนะครับผมนะมาทางตรงนะครับส่วนโตโยต้านี่ก็มา เลี้ยวทางนี้นะครับนี่ครับผมถนนเส้นกลางนะครับผมถนนเส้นกลาง นะครับ ก็เลี้ยวมานี่นะครับผม พอเลี้ยวมาปุ๊บ ก็รถบรรทุกก็มาเส้นตรงนะครับ นี่นะครับผม จุดชนอยู่ตรงนี้เองเฉียวชนกันอยู่ตรงนี้เองนะครับผม ทำให้โตโยต้านะครับผมกระบะนะโตโยต้านี้ได้รับความเสียหายนะครับ กรณีดังกล่าวนี้พนักงานสอบสวนกำลังสอบสวนอยู่นะครับผมในช่วงนี้แล้วก็ลงบันทึกประจำวัน ถ่ายภาพในที่เกิดเหตุนะครับผม คงจะเชิญ ผู้ขับขี่ทั้งสองท่านนะไปที่โรงพักเพื่อให้ ปากคำเพิ่มเติมกรณีดังกล่าวนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็โบกรถนะครับผมเพื่อไม่ให้เหตุเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนะครับ นี่เองนะครับ นะจุดเกิดเหตุนะครับจุดเกิดเหตุนะครับตรงนี้เองนะครับจุดเกิดเหตุนะครับ นะครับ รถโตโยต้าก็เลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางรถบรรทุกขนดินก็มาทางตรงนะครับมาทางวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ นั่นเองนะครับ จุดหมายถนนเส้นทางเดียวกันนะครับแล้วก็ทำให้เฉี่ยวชนนะครับผม นะ นี่เองก็รถติดขัดเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกนะครับ โตโยต้าได้รับความเสียหายนะครับผม ยังไงก็ยุติโอกาสเพียงแค่นี้นะครับผม นะ ข่าวไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม มาอยู่จุดที่เกิดเหตุนะครับผมสี่แยก ไทยยืนยงนะครับ เหตุว40ระหว่าง รถกระบะนะเฉียวชนกับรถบรรทุกดินนะครับผม นะฮะทำให้ รถ กระบะ2ตอนนะโตโยต้าตัวนี้ก็เสียหายยับเยินเลยนะครับผมดังนี้ดังที่เห็นดังภาพนะครับ ยุติโอกาสเพียงแค่นี้นะครับ